ตามมานี่สิลูก มาทางนี้ ก็ไม่เห็นนี่จี้ <laughs> ว้าว เราชอบไหม
หน่อย
ฮะ
ให้จะดู
ก็ดูนี่ไงว่าพ่อจะพามานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่สิลูกนี่
นั้นคืออะไรอ่ะ
ระวังระวังหนามลูกนะระวังหนามนะ อุ้ยเหยียบหนาม เหยียบไหม หืม โอ้ยโอ้ย
เราต้องไปดูหนังอ่ะ
อ๋อดูอันนี้เหรอ ไปไปไป
เราจะต้องไปดูนะว่ามันคืออะไร
อู้มัน ไฟมันจะออกตรงนี้
มันคืออะไร
ก็ไอ้กลางคืนก็ไฟออกแต่ว่าอันนี้สวยกว่าเรือนี่นี่นี่ เรามาดูเรือนี่
เราจะอยากกินอ่ะ
โอ้ยมันขึ้นไม่ได้หรอกลูกเอ้ย
อันอันไหนเป็นน้ำอ่ะ
ฮะ
ไหนเป็นน้ำเรือ
มันเป็นน้ำโอ้โหเรือใหญ่มากเลย
อยากกินน่ะอาจารย์อยากกินกินน่ะ
ฮะ
อยากกินน่ะ
นี่อะ ใช่เปล่า ฮะ มันไม่ไม่ลงลูกไม่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ก็ที่มาได้ยังไง
โอ้มันก็ปีนปีนขึ้นมานี่เลย
ปีนได้ยังไงมันดีนะตา
เออมันก็เลื่อนนู่นนู่นนู่นมามาอุตส่าห์มาแล้วนี่ไปเร็ว
มันเล่นแล้ว
ระวังนะลูกมีหนามเด้อ เอออาจน <laughs> เอามือลง เอาพอจะถ่ายรูปมือลงยิ้มแล้ว ยิ้ม <laughs> ท่าอะไรวะ <laughs> เฮ้ยมันท่าทะลึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวนะพ่อจะถ่ายพี่ ทหารใจดีให้เรามาดู นู่น
นี่เหรอ
ใช่ไฟอะลูก
มันมีไฟไหมอะ ตอนนี้
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนเขาก็เปิด
พ่อจ๋าพ่อลองเปิดดูต่อนะ
ฮะ
พ่อลองไปเปิดดู
พ่อเปิดไม่ได้หรอก
เปิดตรงไหนอ่ะ
เอ้าก็พี่ทหารนั่นเดี๋ยวพี่ทหารเขาเป็นคนเปิด
พ่อตอมอยากเต้าอ่ะอยากเต้าทางนั้นอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้ เขาให้ดูเฉยๆเรือลำใหญ่ไหม โอ้ยเรือลำใหญ่ที่สุดเลยโอ้ยเรือ
เราจะลงไปแล้วอ่ะ
โอเค ไป
เสร็จแล้วเราทำอะไรเราจะตัดนะอาจารย์
มา ให้พ่ออุ้มมา
โอ๊ย
เดี๋ยวมันสูงลูกมันสูงสูงอึ๊บ เดี๋ยวพ่อจับไม่เอาไม่เอาไม่เอาจับแบบนี้ เดี๋ยวพ่อจะจับแบบนี้
เอาจับให้แน่นเลย จับ
มา
หนึ่งแล้ว
มันเกาะขาลงมานี่นี่ ไป ไปสิ มามา เอ๊บ มาพ่ออุ้มมา
ว่ามีดิน
มาเร็วมาพ่ออุ้มมันจะไงหลังอึ๊บอ่า
มันจะไม่ไหวนะ